ครับสวัสดีลูกค้าทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งเคสนะครับ วันนี้นะครับจะไปที่จังหวัดสระบุรี แล้วก็กรุงเทพมหานครมี สอง คันนะครับ คันที่ สอง กรุงเทพคันไหนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูเป็น ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า นะครับ ลูกค้าจัดไฟแนนซ์ด้วยที่อยู่กรุงเทพและคันนี้นะครับก็อยู่ที่สระบุรีนะครับ ป่าลูกค้านะครับอยู่ที่สระบุรีนะครับจบเงินสดโดยที่ไม่ได้โอนมัดจำไม่ได้โอนจองนะครับ ลูกค้าไม่ได้เคยเห็นรถด้วย แค่วิดีโอคอลแล้วก็บอกรายละเอียดผมก็บอกรายละเอียดลูกค้าเรียบร้อยนะครับ แล้วก็จะเดินทางไปที่จังหวัดสระบุรีสำนักงานขนส่งเพื่อโอนกรรมสิทธิ์ให้ลูกค้านะครับ ใครสนใจรถมือสองนะครับ ให้กดติดตามผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับในช่องทางของ YouTube นะครับนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีแล้วนะครับ ช่วงนี้อาจจะไม่ได้รีวิวลงขายนะครับอยู่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวให้ไปดูผ่านกล้องไปนะครับ รถนะครับถามว่ามีไหมมีนะครับ มีนาวาร่านะครับ มี ดีแม็ก หนึ่งจุดเก้า ปี สองพันยี่สิบ ดีแม็ก ข้าวหลามตัด มีหมดนะครับวิโก้แชมป์นะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมขออนุญาตนะครับว่า ให้ผมไปส่งรถเสร็จก่อนนะครับ มันจะมีคิวไปส่งที่สระบุรี แล้วก็กรุงเทพแล้วก็วันเสาร์ไปที่เชียงรายนะครับ ของน้องรีโวสีดำนะครับ แล้วก็ ขออนุญาตแบบว่า เช็ครายละเอียดรถเสร็จก่อนแล้วค่อยเดินเนินการไปส่งมอบนะครับ ลูกค้า วันนี้นะครับคันนี้พร้อมที่จะเดินทางแล้ว ผมขออนุญาตก่อนเดินทางพาดูรถคันนี้ก่อน หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาท คุ้มไหมกับราคานี้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพาดูครับคันนี้นะครับ นะครับสำหรับลูกค้านะครับที่สนใจนะครับเป็น โตโยต้า วีออส หรือว่ารถเก๋งนะครับ เราก็มีมาเรื่อยๆนะครับ คันนี้นะครับ ลูกค้าอยู่ที่ สระบุรีนะครับ ไม่ได้มาดูรถนะครับไม่ได้โอนมัดจำไม่ได้โอนจองผมนิพนธ์ออโต้คาร์ก็จะไปส่งมอบให้ลูกค้าถึงที่เลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ บริการ โดยที่ จัดการให้ทุกอย่างเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็จะไปส่งมอบให้ถึงที่เลยนะครับ กับ โตโยต้าคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้าพัน บาทคุ้มไหมนะครับ กับราคานี้นะครับ แล้วก็รายละเอียดนะครับ ก็เบาะหุ้มหนังให้เรียบร้อยนะครับ ภายในภายในสะอาดนะครับ เอาแบบที่ว่าไว้ใจได้เลยนะครับ ลูกค้านี่เลยนะครับมา พร้อมแล้วครับที่จะเดินทางไปส่งมอบกับลูกค้ากับพี่ธนยศเรานะครับหจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า นิพนธ์ออโต้คาร์พี่วัฒนยศเราจะไปส่งมอบกันที่จังหวัดสระบุรีนะครับ ใครสนใจรถมือสองนะครับ ให้เข้าไปติดตามได้อยู่ในสองเพจนี้ก็คือนะครับนี่ YouTube นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ แล้วก็หจกธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ แล้วก็ช่องทางของแอปฟ้านะครับ ก็มีนะครับนิพนธ์ออโต้คาร์แล้วก็พี่วัฒนยศนะครับ แล้วก็ธนยศรุ่งเรืองเจริญยนต์ สองพันสิบเก้า เรามีหลายช่องทางในการเลือกนะครับ TikTok ก็มีค้นเข้าหาได้เลยนะครับคำว่าวัฒนยศแล้วก็นิพนธ์ออโต้คาร์ขึ้นแน่นอนนะครับสองที่คุณจะเลือกที่ไหนได้นะครับ ไม่ต้องโอนมัดจำมา ไม่ต้องโอนจองคันนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นห้ พัน บาท จอดส่งถึงหน้าบ้านแน่นอนครับ ไปกันที่สระบุรีเลยครับนะครับ ก็ถึงนะครับที่ปากช่องแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็ใกล้จะถึงสระบุรีแล้วนะครับอดใจนิดนึงกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์นะครับ ส่งจริงแน่นอนนะครับ มีนะครับสภาพสวยๆกันนี้ ซึ่งสำนักงานขนส่งจังหวัดสระบุรีนะครับ เดี๋ยวไปสวัสดีลูกค้ากันครับพร้อมๆกันกับผมนิพนธ์ออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วขนส่งนะครับ ผมก็พาลูกค้านะครับ เอารถเข้ามาตรวจสภาพ นี่เจ้าของรถอยู่นี่นี่นี่น้องชายนี่นะครับนี่นะเรียกคุณพ่ออยู่นู่นนะครับ คุณพ่ออยู่นู่นเดี๋ยวอีกสักหน่อยนะครับ ให้ตรวจสภาพรถผ่านก่อนนะครับ ถ้าตรวจรถไม่ผ่าน เราก็เอาการรถกลับนะครับ ตรวจสภาพไม่ผ่านเราก็เอารถกลับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาดูกันครับ กับผมที่บออโต้คาร์ชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้ว มาถึงแล้วนะครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้นะครับพี่ชายก็ติดต่อเรานะครับ อยากได้รถสักคันหนึ่งนะครับไว้ให้ลูกชายก็ซื้อสดเลยตอนนี้เราอยู่ที่จังหวัดสระบุรีขนส่งนะครับ
ครับ
ตรวจรถตรวจสภาพให้เรียบร้อย คันนี้พี่ยังไม่ได้ไปดูรถด้วย
ครับ
อ่าติดตามพวกเรามานานหรือยัง
หลายปี
หลายปี
ครับ
ก็ดูไปเรื่อยๆอ๋อส่วนเราเอาไว้เอาไว้ให้ลูกชายคนนี้ก็พอละ
ดูไปเลย ครับ
อ่าลูกชายคนโตแกก็ซื้อให้แล้วสี่ประตูได้อีกคันหนึ่งอ่าเอางี้แหละวัยรุ่นอยู่
ครับ
เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เดี๋ยวเขาไปทำงานก็หาเงินอันนี้เป็นยังไงบ้างพี่
ก็โอเคนะ
ถูกใจไหม
ก็
มันก็เท่าราคามาแหละ
ไม่ได้ไปดู ไม่ได้ไปดูแต่ก็โอเคก็ถ่ายวิดีโอดูกันก็
ครับอ่าก็ตามที่เราบอกให้อันนี้เราก็ทำให้มาสวยๆน้ำยาผมดี
ยาก
พี่เห็นน้ำยาดีของพี่ไงอ่าปกติแล้วจะไม่มีขายนะครับเรามีน้ำยาดีให้ลูกค้าทำให้ลูกค้าให้สวยๆเงาเว็บเหมือนกับของมามาจากมาจากออกออกจากออกจากของใหม่นะครับ
ครับ ครับ
ครับนี่เลย
ก็
แล้ววันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่ชายนะครับส่วนน้องชายยังอ่าลูกชายยังไม่ออกมานะครับ
ครับ
หลานชาย เพราะว่า
เพราะว่าถูกถูกใจตรงไหนรู้ไหม
ครับ
ถูกใจตรงที่ว่ารับประกัน
ครับผม
นี่รับประกัน
ซื้อซื้อไปรับประกันหนึ่งเดือน หรือเอ้ยไม่ใช่สาม
เออได้สาม
สามเดือน
เดือน
สามเดือนหนึ่งหมื่นโลเออ
หนึ่งหมื่นกิโลนะครับ
เฉพาะเครื่องยนต์นะครับ
เออเนี่ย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 เออเนี่ย
อ่าเน้นเครื่องยนต์
นะ
มาขนาดนี้แล้ว
เออก็
ขับมาถ้าไม่ไม่ถึงก็ไม่ถึงแล้วล่ะ
ตอนตอนแรกผมคิดว่าขึ้นสไลด์
<laughs> ตอนแรกว่าถ้าสไลด์มาไม่ผมรถมามาส่งสองคัน
เออ ขึ้นสไลด์ อ๋อ
อ่ามันจะไปลำบากกลับพวกผมอยากกลับไปกลับอ่ะเพราะว่าวันเสาร์นี้ก็จะไปเชียงราย
เออ
โอ้มัน
นี่เรียกว่า test มาในตัวเลยถึงนี่
test มาในตัวเลย ถ้าไม่ถึงก็จบมาพี่ไม่ถึงแล้วเดี๋ยวผมกลับบ้านเองอะไรอย่างงี้ใช่ไหมล่ะอันนี้มา test ทั้ง test รถมาตลอดเลยนะครับดีกว่าลูกค้าไปลองที่เต็นท์ขับรถกิโลสองกิโล
ครับ
ไม่รู้เรื่องหรอกพี่ต้องยิงยาว
อันนี้สามร้อยสี่ร้อยกิโลครับ
อ่า
ทีเดียวยาวเลย
ไม่ก็คือที่ที่ผมนั่นก็คือหมายถึงว่าไอ้ไอ้การดูรถเนี่ยก็คือก็ที่อ่าเราเราติดตามมานานเนาะ
ครับ
อันนี้อย่างรับประกันหลังการขายเนี่ย
ครับ
ก็ไม่ต้องอะไรกันหรอกก็คือถ้ามีปัญหาผมก็โทรหาแค่นั้นแหละจบ
อ่าแค่นั้นแหละ รถแล้วพวกเครื่องยนต์เราเนี่ยคือคัดมาให้ลูกค้าอันไหนไม่ดีเราก็ทำให้อย่างน้อยๆเราเอาง่ายๆคนขายรถก็ไม่อยากซ่อมรถคน
ใช่ครับ
เออ
ซื้อก็ไม่อยากซ่อมสรุปแล้วต่างคนต่างไม่อยากไม่อยากซ่อมฉะนั้นผมต้องทำให้ ใช่ไหมทำไมผมถึงรับประกัน ผมก็มั่นใจในสินค้าของผมเหมือนกัน
ครับ
อ่าพี่ก็มั่นใจผมเหมือนกันใช่ไหมอ่าต่างคนต่างมั่นใจ
มั่นใจได้นะพี่ พี่ไม่ได้มัดจำไม่ได้โอนจองอะไรสักบาท
เออไม่ได้โอนจองไม่ได้โอนมัดจำด้วยซ้ำอ่าเราจะทำชุดโอนมาให้นะครับ มาโอนที่ขนส่ง แล้วพี่ก็ติดตามสโลแกนว่าไง จำได้ปะเนี่ย
แต่สโลแกน
อ่า
อะไรนะชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
ชัดเจนกว่านี้ อ่ามาที่จังหวัดสระบุรีขอบคุณพี่ชายมากๆนะครับผม
นะ ครับ สระบุรีนะครับขอบคุณลูกค้านะครับ
ขอบคุณมากๆคร
ครับผม ครับ
เดี๋ยวอีกัสักหน่อยนะครับเดี๋ยวน้องชายมานะครับมาสัมภาษณ์น้องชายว่าน้องชายเขาชอบรถไหมนะครับเพราะว่าคันนี้ลูกค้าไม่ได้ไปดูรถนะครับลูกค้าอยู่ที่จังหวัดสระบุรีนะครับก็วิดีโอคอลนะครับผ่านช่องทางออนไลน์นะครับแล้วก็นิพนธ์ออโต้คาร์นะครับวันนี้ก็ส่งถึงที่นะครับไม่ได้มัดจำแม้แต่บาทเดียวไม่ได้โอนจองนะครับเราจัดส่งถึงหน้าบ้านนะครับรถไม่พร้อมเราไม่ส่งนะครับวันนี้เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเดี๋ยวน้องชายครับก่อนจะจากกันนะครับเราก็มีของที่เลือกนี่นะครับน้องชายเจ้าของรถนะครับ
บ
กับ โตโยต้า วีออส ปี สองพันแปด นะครับนี่
สวัสดีครับผม พี่พี่มีอะไรมาต้อนมาฝากนะ
ครับ
อ่าก็คือปลาร้าเอาไปตำยำหมักใส่หมูอร่อย
อืม
เออหมักใส่หมูแล้วย่างบอกไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มเติมอยากนัวก็ใส่ผงชูรสเข้าไป
ใส่โซดาได้ไหมพี่
ได้ได้ครับ <laughs> อ่าน้องชายก็เอามารับรถวันนี้ไปโอนเรียบร้อย
<laughs> ครับ
ได้ป้ายทะเบียนสวย
ยังเดี๋ยวให้พี่คนนึงรออยู่ข้างบนอยู่
เนาะ อ๋อต้องรอใช่เพราะว่าพี่จะได้ไปส่งรถที่กรุงเทพต่ออ่าวันนี้พี่ฝากปลาร้าไว้นะครับ
ครับ
อ่า หมักใส่หมู กินแล้วอร่อยแน่นอนครับของแท้แล้วก็เสื้อ
ครับ
เอาไว้ใส่นะครับ
ครับ
ชอบไหมรถอ่ะ
ชอบครับชอบ
พ่อเป็นคนดูหรือเราดู
พ่อครับ
อ๋อ
มาพ่อซื้อให้
พ่อติดตามอ่าพ่อซื้อให้พ่อก็เก่งเนาะจะซื้อรถให้ลูกชายแล้วก็คนเล็กอ่าเอาไว้ทำงานนี่อย่างนี้นี่แหละพอ
ใช่ ครับ
ขับไปไม่ต้องอวดใครเราไปไกลเชื่อไหมว่ารถมาจากมหาสารคามพวกพี่วิ่งยาวมาเลย
ครับ
เออยกเว้นเติมน้ำมัน เออเติมน้ำมันแล้วก็มาเลยน้ำมันเหลือให้น้องเขาปะล่ะ
เหลือครับเติมมาพันหนึ่งยังเหลือประหยัดอยู่ประหยัดเยอะประหยัดดีตัวเนี้ย
เออเหลือเฟือ อ่ายังเหลือเยอะประหยัดน้ำมันนะ เออใช้ไปยาวๆนะครับ ก็ยังไงก็ขอบคุณนะครับไหนล่ะคุณพ่อ
ครับผม
นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณนะครับส่ง
มาขอบคุณมากครับอ่าคุณพ่อนะครับซื้อรถให้น้องอ่าขอบคุณน้องชายนะครับอ่า
อ่าฝาก
มาขอถ่ายรูปหน่อย
ฝากร้านให้หน่อยน้องว่าเราส่งมอบจริงอะไรต่างๆไหมนะครับสำหรับเต็นท์เรา
เออคุณพ่อ เออ กลัวไหมกลัวไหมมิจฉาชีพอ่ะ
ส่งจริง ก็เดี๋ยวนี้โลกโซเชียลมันก็เยอะครับอ่า
ใช่กลัวเราต้องกลัวต้องระวังครับถ้ามี
ใช่ครับ แต่ทีนี้ส่งจริงครับ
อ่าส่งจริงเราทำเอกสารให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ลองรอโอนแป๊บเดียวเสร็จแล้ว
ครับ
ได้ป้ายทะเบียนสระบุรีเลย
นะครับ
ขอบคุณนะครับชัดเจนกว่านี้บ่มีอีกแล้วคุณพ่อแม่นบ่
ครับผม
แม่นครับขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณมากครับ ครับ